ไหนเดี๋ยว มึงแล่นหนีไปไหนวะ แล่นหนีไปไหน
หลวงพ่อ ถึงได้
เทศมึงมาจอดไว้นี่ก็ได้ตัวมึงเป็นยังยังแล่นหนีกูยัง ยันตายยังเรื่องบัวบัวบัว
ยึดเคียงไว้
ผมมันดับก็ได้ ดับก็ได้ ดับรถเป็นยัง นั่นดับเลย นึกบ่ นึกบ่ นะนึกบ่ ดับบ่ได้บ่ นะ ว้าว อุ้ย ไม่น่า นี่ โอ้ย หัวมันเอาให้เขาตัวเอง รอบข้างนี่เลย
ด้านบน แดง
บ่แดงบ่แดงมันสิไปจ้างโยนเอาถึงริมข้าง เข้าใจยัง อย่า เลยเข้ามา ดินปากมันเนี่ยแต่ว่าปูนอยู่เทศที่เทศนั่น เทศ เขาจะเอาแบบ ได้ แบบนี้ อันนั้น ระวังเนี่ยเขาเนี่ย เราแจ้งว่าเกือบ ไม่ รถมีปัญหาอะไร นี่บ่ ที่ขายของเป็นไง ฮะ พ่อก็เสียยัง เบิ่ง คน บ่มีความคิด ขายของยังไง พ่อก็เสีย ไม่ได้ใส่ที่นั่น มันเป็นว่าละมันยังเป็นเรื่องเป็น อย่าง เบิ่ง อะไร ศิลปะ คิด กราบพระพร้อมกันนะ อะระหังสัมมา สัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท มิ สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ อยู่มอง เฮ้ย เดี๋ยวจะรู้จักว่าพระธรรม พระวินัยพุทธเจ้าบัญญัติไว้เพื่ออะไร สถานที่สงบสงัด หลีกเว้นจาก ชุมชน อยู่ไกลไม่อยู่ใกล้ ท่าน้ำท่าศาลาที่สัญจรคนไปคนมา เนี่ยเสียงรถเสียงลา พาหนะต่างๆแม้ต้นไม้ มีลูกดก นกหนูปูปีก เข้ามากินส่งเสียงดังเป็นภัยในการที่ทำ จิตให้มีความสงบ ภัยต่อการทำสมาธิ เราจะได้เห็นนี่สัมผัสทำไมพุทธเจ้าถึงบัญญัติ ที่ชุมชนท่าน้ำท่าศาลาถึงหลีกเว้นจากบ้านห่างไกลอยู่ลุกขมูลถ้ำเงื้อมผาป่าช้าป่ารกป่าชัด หาที่สงบสงัดเนี่ย ผู้ที่หวังมรรคหวังผลหวังความพ้นทุกข์อยู่กันแบบไหน ไม่ได้อยู่กัน โอ้ยบ้านกับวัดนี่ติดแนบชิดกันเลยล่ะ แต่ก็อยู่สติปัญญามันก็ไม่มีภัยหรอกแต่ความอยู่ร่มรื่นความสบายนี่มันคืออะไร ก็ว่าลุกขมูล ก็ว่าลมนียสถาน ต่างกันมาก เรื่องของบ้านมีแต่ความคึกคะนองมีแต่ความดีดดิ้นมีแต่เสียง กล่อมให้ตัวเองเหมือนจะมีความสุข แต่เสียงเพลงเนื้อหาของเพลงก็มีแต่ความทุกข์ทั้งนั้นอกหักผิดหวัง รักผัวเขา 3-4 คน โอ้ยมีแต่เรื่องของราคะตัณหา ฟาดเข้าไปฟาดเข้าไปโอดควรเนื้อดัง ขายได้เยอะเพราะอะไรมันฟังแล้วมันซึ้งเหมือนหน้าอกของตัวเองที่สัมผัสกับเรื่องราว นั่นกินอารมณ์อยู่นั่น มีแต่ความอกหักมีแต่ความทุกข์ในหัวใจ ฟังเอาด้วยนะ เพลงไหนที่เป็นคติเตือนจิตเตือนใจเพลงรักชาติปลุก ให้คนสามัคคีรู้จักรักชาติโอ้ย ฟัง ให้เคารพ6 โมงเช้า6 โมงเย็น8 โมงเช้ากับ6 โมงเย็นก็ยังจะไม่ทำกันเลยล่ะไม่รู้จักความหมายสิ่งที่มีค่าแต่เสียงนี่กล่อม ให้ตัวเองเศร้าหมองโอดครวญอยู่นั่นโอ้ย ซื้อฟังนะ ร้องไม่เป็นก็หัดร้องให้ได้ นั่นละโลก ความว่ามืดมิดทิฏฐิความรู้ของหัวอกใจเกิดขึ้นมา ความรู้ภายในมันมืดมิดเป็นยังไงความสว่างของธรรมในใจไม่มีมีแต่ความนึกคิดแบบโลกโลก ทำเข้าจับมันสงสารไหมล่ะหรือโดดเหยียบย่ำโดดขย่ำเขาเหลือ เพราะอะไร เรื่องของคนที่มีธรรมจะขย่ำกับใครได้ นั่น จะโจมตีโลกได้ยังไงเราเป็นอยู่ก็เพราะโลก โลกนั่นแหละเลี้ยงดูเรื่องของปัจจัยสี่ผู้มีศรัทธามีนิสัยได้รับอนุเคราะห์ เรายังชีวิตอยู่เพศพรหมจรรย์ก็จากศรัทธาญาติโยม ผู้ที่มีศรัทธา ถึงว่ามองไปปุ๊บโอ้ ถึงว่าโอ้มีความ มีอะไรจะสู้เรา อยู่ รักษาสถานที่สำหรับผู้ ที่อยู่ร่วมกัน แล้วก็ผู้ที่จะมาใหม่แวะเวียนมาเยี่ยมมาเยียน หรือได้ยินข่าวเข้ามาศึกษามาสัมผัสจนเปลี่ยนทิฏฐิความเห็นของใจออกได้ นั่นสถานที่นี้จะเป็นมงคลจากเราแต่ละองค์แต่ละคน ตั้งใจอยู่ในวัดปฏิบัตินะ สร้างสำนักนี้ขึ้นมา ถึงว่าได้รีบเร่งใคร อย่าทอดทุละธรรมมีวันจบเหมือนย้อนกลับเป็นอุบายสอนตัวเองผัดวันประกันพรุ่งอิดอิดออดออดไม่จริงไม่จังก็เหมือนกับเรามาภาวนานั่นแหละบวชเข้ามา จะมาอะไรกี่พรรษาวันเดือนปีมีค่าอะไร ค่าเดี๋ยวนี้มันเป็นแบบไหนขี้เกียจหรือขยัน หรือขยันแต่สติปัญญาไม่มีก็เหมือนควายตัวหนึ่งนั่นแหละที่ทำอะไร แน่แต่ฉลาดจนเอาแต่ตัวรอดนะหลบหลีกหลีกเฟ้นเอาแต่เนี่ยเอาเปรียบหมู่คณะตัวเองสบายฉลาดแบบนี้ฉลาดแบบสิ้นท่าหรือมีค่าในตัวเอง ให้รู้จักตัวเองสิ่งที่ตัวเองกำลังกระทำอยู่นั้น นั่นแหละเรื่องของธรรมที่มีประจำใจสรณะจริงๆที่เป็นพึ่งพาอาศัยก็คือใจของตัวเองนั่นแหละ ให้หมู่พากันตั้งใจ นะเอาละเท่านั้นละ นั่น ช่างเขาจะได้เริ่มแล้วเท่านั้นละ ละพร ยะถาวริวหาปุราปะริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานัง อุปกัปปะติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโดปนะละโสยะธามณีโชติละโสยะธาสัพพิติโยวิวัชชันตุ สัพพโลโควินาศตุมาเตปวันตลาโย สุขีดีคายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสะนิจังวุธาปจายโน จัตตาโลธรรมวาทานติ อายุวันโนสุขังบะลังภวะตุสัพพมังคลัง ละขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะ สัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสดาโสทิภาวันตุ เต อ่ะกลับพระซะ อ่ะ ดี
อิมินา สกาเลนะ ตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินา สกาเลนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สกาเลนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
ไปเอาอาหารไป